สวัสดีครับ พบกับวิจารณ์แหลกอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้แอดมินจะมาเล่าซีรีส์จีนย้อนยุคโรแมนติก เรื่องอลหม่านหัวใจ ยัยบัณฑิตจอมป่วน ตอนที่หนึ่ง หวินโจวอยู่ทางตอนใต้ของแคว้นหวิน ณ ที่แห่งนั้นมีสำนักหวินช่าง สำนักหวินช่างเป็นสำนักที่ขึ้นชื่อลือนามเกี่ยวกับความรู้และวิชาการ เป็นที่บ่มเพาะข้าราชการน้ำดี และเป็นแหล่งศึกษาของเหล่าบัณฑิตที่จะเข้าเรียน สำนักหวินช่างได้ประกาศเริ่มสมัครสอบในการเข้าศึกษา การเข้าสอบที่หวินช่างไม่มีการจำกัดอายุในการเข้าสมัคร เฟิงเฉินจินและบ่าวรับใช้ได้มาดูสินค้าที่ร้านแห่งหนึ่ง เฒ่าแก่เจ้าของร้านบอกว่า พัดเล่มนี้คนที่เขียนนั้นคือผู้ว่าเฟิง เฟิงจี้ชาง เฟิงเฉินจินรู้ว่าผู้ที่เขียนนั้นไม่ใช่พ่อของตนเอง แต่ว่าลายมือกลับคล้ายกับลายมือของพ่อของเขาเป็นอย่างมาก เขาได้แต่ชื่นชมในใจ ทันใดนั้นก็มีบัณฑิตคนหนึ่งเดินเข้ามาชน แล้วข้าวของก็หล่นเรี่ยราดตามพื้นเต็มไปหมด บัณฑิตคนนั้นได้รีบเก็บข้าวของที่หล่นพื้น แล้วรีบเดินจากไป แต่ว่าเฒ่าแก่เจ้าของร้านได้เข้ามาฉุดรั้งไว้ พร้อมบอกว่าข้าวของของเขาเสียหายหมดแล้ว แต่ว่าบัณฑิตคนนั้นกลับบอกว่าเขาเป็นคนเขียนพัดเล่มนี้เอง ถ้าหากอยากได้มากกว่านี้ เขาก็ทำให้ได้ นั่นทำให้เฒ่าแก่ตกใจ แล้วรีบปล่อยมือจากเขาไป ณ หอสมุดมู่หลาน คุณชายท่านหนึ่งกำลังสนทนากับเฒ่าแก่เฉา เกี่ยวกับหนังสือนิยายรัก เขานั้นชอบมาก และต้องการอ่านเล่มที่สอง ทันใดนั้น บัณฑิตคนนั้นก็ได้เข้ามาอย่างเร่งรีบ ตอนนี้เราจะได้รู้แล้วว่า เขาก็คือคุณชายเหวิน เขาได้ทำหนังสือนิยายรักตก และสลับกับหนังสือของเฟิงเฉินจิ้น แต่สิ่งนั้นก็ไม่ทำให้เขาหวั่นไหวแต่อย่างใด คุณชายเหวินได้เขียนหนังสือนิยายเล่มที่สองขึ้นใหม่ ณ สำนักอินช่าง บรรดาชาวบ้านและคนที่จะสมัครเข้าสำนักอินช่าง ต่างแตกตื่นกันใหญ่ เพราะว่าเฟิงเฉินจิน ลูกชายของผู้ว่าเฟิง ได้มาที่สำนักอินช่าง และบังเอิญที่ของของเฟิงเฉินจินได้ตกลงทำให้เห็นหนังสือนิยายรัก รักแรกท่ามกลางจันทราสุดสายลม เล่มที่สอง นิยายรักยอดนิยมของเมืองนี้ ณ หอสมุดมู่หลาน คุณชายเหวินได้เขียนนิยายรัก รักแรกท่ามกลางจันทราสุดสายลมเล่มที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้นำให้เฒ่าแก่เฉา คุณชายเหวินได้รับค่าแรงในการเขียนนิยายมา พร้อมทั้งเถ้าแก่เฉายังบอกอีกว่า คุณชายเหวินจะไม่สมัครเข้าเรียนที่สำนักอินช่างจริงๆหรอ เพราะความรู้ความสามารถของเขาก็ไม่ได้ด้อยเลย แต่เหมือนว่าคุณชายเหวินจะไม่ได้สนใจการเข้าสำนักอินช่างแต่อย่างใด และคุณชายเหวินยังบอกว่าเขาจะรีบเขียนนิยายเล่มที่สามมาให้ แล้วก็บอกให้เถ้าแก่เฉาเพิ่มค่าแรงให้ด้วย เพราะว่านิยายนั้นขายดีเป็นอย่างมาก หลังจากที่คุณชายเหวินออกจากหอสมุดมู่หลานแล้ว หวี่เล่อเซียนได้ติดตามมา เขาได้ซื้อของให้กับคุณชายเหวิน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับไว้ หวี่เล่อเซียนบอกว่าเขามีเรื่องจะขอให้ช่วย แต่คุณชายเหวินกลับบอกว่าเขาคงทำให้ไม่ได้ หวี่เล่อเซียนจึงถามกลับว่าเขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้ทำอะไร เหตุใดจึงรีบปฏิเสธกันล่ะ คุณชายเหวินจึงบอกว่าตัวของเขานั้นมีหลักการ ข้อแรกไม่รับใช้บัณฑิต ไม่ทำการบ้าน ไม่สอบแทน ข้อสอง ไม่อยากเป็นบัณฑิต ดังนั้นข้าคงช่วยคุณชายไม่ได้ หวี่เล่อเซียนจึงบอกว่าเหตุใดจึงคิดว่าตัวของเขานั้นจะให้สอบแทนล่ะ แล้วเหตุใดจึงคิดว่าเขาเป็นบัณฑิต คุณชายเหวินยิ้มแล้วบอกว่าคุณชายแต่งกายประณีต นิ้วมือเรียวงามแบบคนที่ชอบอ่านตำรา เมื่อคู่ตอนข้าคัดนิยาย คุณชายก็ตาลุกวาว พอข้าออกมาสักพัก คุณชายก็ตามมา แปลว่าท่านถามเถ้าแก่เฉาแล้วว่าข้าไม่รับงานถึงได้มาชวนเอง อีกอย่างหนึ่ง การสอบสำนักอินช่างกำลังจะเริ่มแล้ว ยังไงก็ต้องมองออกอยู่แล้ว หวี่เล่อเซียนจึงบอกว่าน่าเสียดายยิ่งนักที่เจ้าไม่ใช่บัณฑิต แล้วทั้งสองก็ลาจากกัน จากนั้นฉากก็ตัดมาที่บ้านของคุณชายเหวิน ที่แท้เขานั้นเป็นผู้หญิงและสวยซะด้วย นางมีชื่อว่าเหวินซี มีน้องชายที่ชื่อว่าเหวินปิน เขามีร่างกายที่อ่อนแอ ดังนั้นเหวินซีจึงต้องหาเงินมาเพื่อรักษาน้องชายของเขา แล้วเหวินซีก็สังเกตเห็นว่าแม่ของเธอได้รับสินสอดของใครมา แม่ของเหวินซีจึงบอกว่าตระกูลที่มาทาบทามเป็นตระกูลที่มีเงินมาก เจ้าสามารถกินเนื้อได้วันละสามมื้อเลยนะ แต่เหวินซีกลับบอกท่านแม่ว่าท่านเห็นข้าเป็นคนเห็นแก่กินอย่างนั้นเหรอ แต่ถึงอย่างไรเหวินซีก็ไม่ยอมแต่ง แล้วเขาก็บอกให้แม่คืนสินสอดกลับไป ท่านแม่กลับบอกว่าสินสอดทั้งหมดนั้นเขาได้ใช้หมดแล้ว และก็ไม่ได้บอกได้ว่าเอาไปทำอะไร และยังบอกอีกว่าเอาเป็นว่าถ้าได้ฤกษ์เมื่อไหร่จะให้ฝ่ายชายมาสู่ขอ เหวินซีนั้นไม่ยอม แต่ไม่ว่าอย่างไรแม่ของเหวินซีก็จะให้แต่งอยู่ดี เหวินซีจึงบอกว่าท่านแม่ใช้สินสอดไปเท่าไหร่ ตัวของเขานั้นจะนำมาคืนเอง แล้วเหวินซีก็ไปหาเถ้าแก่เฉา บอกว่าถ้ามีงานอะไรได้เงินดีๆบอกข้าได้เลย เถ้าแก่เฉาจึงบอกว่ามันเป็นงานบอกข้อสอบให้กับผู้เข้าแข่งขันสำนักอินช่าง เหวินซีจึงบอกว่านั่นเป็นการทุจริตนะ แต่เถ้าแก่เฉากลับบอกว่าเขานั้นรู้ดีกับใจว่าคุณชายเหวินมีหลักการ เขานั้นแค่เสนอไม่ได้บังคับแต่อย่างใด ถ้าท่านไม่สนใจก็ไม่เป็นไร จากนั้นฉากก็ตัดมาที่เฟิงเฉินจิ้นอ่านหนังสือนิยายรักของคุณชายเหวินอยู่ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มกับการบรรยายภายในนิยาย การใช้ถ้อยคำและอีกอย่างก็คือการปลอมลายนิ้วมือได้เหมือนกับท่านพ่อของเขา เสียดายที่เขาหาเลี้ยงชีพแบบนี้ แต่คนใช้ของเขากลับบอกว่าสมัยนี้มีคนแบบเขามาก คนที่รวยก็ไปสอบเป็นบัณฑิต พวกที่ฐานะแย่ก็ได้แต่หากินแบบนี้ ณ บ้านของเหวินซี มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ บอกว่าแม่ของนางกู้หนี้ยืมสินไปจำนวนห้าร้อยอีแปะ เพื่อไปเป็นค่ายาของเหวินปิน น้องชายของเหวินซี เจ้าหนี้เมื่อเห็นเหวินซี จึงบอกว่าดอกเบี้ยและหนี้ทั้งหมดไม่เอาคืนก็ได้ เพียงแต่ว่าเหวินซีต้องยอมไปอยู่กับเขา แต่แม่ของเหวินซีกลับบอกว่าไม่ได้ เพราะว่านางรับสินสอดจากตระกูลหลี่มาแล้ว นางเป็นคนของตระกูลหลี่ ดังนั้นนางจึงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ หนี้เหล่านี้เขาจะเป็นคนหามาคืนเอง เจ้าหนี้บอกว่าพวกเจ้าคิดจะเบี้ยวหนี้ข้าแต่แรกแล้วใช่ไหม เขาจึงบอกให้ลูกน้องไปลากตัวพวกเขาไปขึ้นศาล แต่ว่าเหวินซีกลับบอกว่าขอเวลาเจ็ดวันจะหาเงินมาคืนให้ เจ้าหนี้จึงบอกว่าถ้าหากเกินเจ็ดวันแล้วยังหามาไม่ได้จะทำยังไง เหวินซีจึงบอกว่าถ้ายังหามาไม่ได้ นางก็จะยอมไปกับเจ้าหนี้ ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน แต่ว่าเจ้าหนี้ก็ได้ขอตัวน้องชายของเหวินซีไปเป็นตัวประกันไว้ก่อน และก็ไม่ต้องห่วง เพราะเขาจะดูแลเป็นอย่างดี เหวินซีไม่มีทางเลือกจึงต้องตอบรับงานที่เถ้าแก่เฉาเสนอ นางได้ลอบปีนเข้ามาในสำนักอินช่าง แล้วเถ้าแก่ก็พามาหาคุณชายใหญ่ตระกูลหาน เขาเป็นหัวหน้าสภาบัณฑิต คนเรียกเขาว่าหัวหน้าบัณฑิต ในที่นั่นมีหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือหวี่เล่อเซียน เขาได้บอกว่าคุณชายท่านนี้แหละที่เก่งจริงๆ แต่คุณชายหานกลับบอกว่าถ้าหากเก่งจริงทำไมไม่สอบเป็นบัณฑิตล่ะ เหวินซีจึงบอกว่าตัวของเขานั้นไม่อยากเป็นบัณฑิต เพราะว่าไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำ หวี่เล่อเซียนอยากให้เหวินซีแสดงฝีมือให้ดู แล้วก็มีการทดสอบโดยการที่ให้บัณฑิตอ่านกลอนท่อนบน เหวินซีต่อท่อนล่าง นางจึงยิ้มแล้วหัวเราะ แล้วบอกว่าแค่การต่อกลคงไม่ทำให้ท่านคลายความข้องใจเป็นแน่ ดังนั้นให้ท่านเขียนกลอนขึ้นมาหนึ่งบท แล้วข้าจะต่อเติมทั้งท่อนบนและท่อนล่างเอง ว่าแล้วเหวินซีก็ทำการต่อกลอนทั้งบทและสามารถทำได้อย่างถูกต้อง คุณชายหานทึ่งในความสามารถและก็ได้เข้ามาบอกว่าการจ้างครั้งนี้ เจ้าอย่าได้บอกว่าข้าเป็นคนว่าจ้าง เขาเองจะไม่การันตีความปลอดภัย เพราะว่าในปีที่แล้วมีการจ้างคนมาทำงานนี้ถึงสามคน ปรากฏว่าทุกคนล้มเหลวและโดนลงโทษโบยอย่างหนัก เหวินซีก็รับปากว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ถ้าหากถูกจับได้ แล้วนางกับเถ้าแก่เฉาก็พากันหนีออกจากสำนักหวินช่าง แต่ว่าในระหว่างที่พากันหนีนั้น นางก็เกือบถูกจับได้ แต่ว่าได้มาเจอกับเฟิงเฉินจิ้น และด้วยอุบัติเหตุ นางจึงเผลอตบหน้าเฟิงเฉินจิ้นไปหนึ่งฉาก แล้วก็ได้เข้าไปหลบในห้องครัว แล้วผู้ที่ตามมาจับนาง ก็มาเจอกับเฟิงเฉินจิ้น แล้วพวกเขาก็ถามว่าเจอคนที่กำลังหลบหนีไหม เขาก็ได้ชี้ไปที่ห้องครัว แต่ด้วยความชาญฉลาดของเหวินซี นางได้ปลอมตัวเป็นแม่ครัว ทำให้พวกนั้นจับไม่ได้ เหวินซีได้เดินทางกลับบ้าน แต่ในระหว่างที่เดินทางกลับได้เจอกับขโมย พวกเขาปล้นเงินหนึ่งร้อยอีแปะที่เป็นค่าแรงของเหวินซีไป แต่ว่าพวกเขาก็เจอกับชายลึกลับ เหวินซีเรียกเขาว่าพี่ใหญ่ และเขาก็บอกว่าพวกโจรได้มารบกวนการนอนของเขา ทำให้ต้องสั่งสอนพวกโจรทั้งหมด วรยุทธ์ของเขานั้นร้ายกาจมาก เมื่อพวกโจรถูกจัดการจนหมด เขาก็ได้ขโมยถุงเงิน แล้วนำมาคืนให้เหวินซี นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของพวกเขา แล้วก็มาถึงวันสอบเข้าแข่งขันเข้าสำนักหวินช่างวันแรก ในวันนี้สำนักอนุญาตให้มีผู้ติดตามชายได้หนึ่งคน เหวินซีได้พยายามมองหาคนที่เขาต้องช่วยบอกข้อสอบอยู่ ในขณะนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ออกมาบอกว่าผู้ที่ทุจริตจะต้องถูกโบยสองร้อยไม้ และจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าสอบตลอดชีวิต ใครคิดกระทำเขาจะลงโทษอย่างถึงที่สุดไม่ไว้หน้าผู้ใด เสียงระฆังเริ่มสอบ บัดนี้เริ่มทำข้อสอบได้ เหวินซีได้บอกข้อสอบให้กับคุณชายท่านหนึ่ง แท้จริงแล้วเขาก็คือเฟิงเฉินจิ้น แล้วเหวินซีก็รู้ว่าเขานั้นมาผิดที่ แล้วนางก็จะรีบหนีไป แต่ว่าเฟิงเฉินจิ้นได้รั้งตัวนางไว้ แล้วบอกว่าการกระทำเช่นนี้ คือการทุจริต เฟิงเฉินจิ้นถามว่าเจ้านั้นชื่ออะไร เหวินซีจึงบอกว่าข้าแซ่เหวินชื่อว่าปิน แล้วเฟิงเฉินจิ้นก็ลุกขึ้น แล้วบอกว่ามีคนมาก่อกวนการสอบ ทำให้คนที่กำลังโกงข้อสอบอยู่ รีบเก็บโพยโดยด่วน อาจารย์คุมสอบจึงลุกขึ้นแล้วถามว่าใครกันที่เป็นคนโกงข้อสอบ เฟิงเฉินจิ้นจึงบอกว่าเหล่าบัณฑิตที่เข้าสอบ นักเรียนรวมถึงตัวข้าด้วย และก็ผู้คุมสอบด้านหน้า แล้วอาจารย์ใหญ่ก็ลุกขึ้น แล้วถามว่าเจ้าพูดอะไร ฟังแล้วข้าไม่เข้าใจเลย เฟิงเฉินจิ้นจึงบอกว่าในฐานะผู้เรียน ประพฤติไม่เหมาะสม โฉบฉวยโอกาส คัดลอกคำตอบ ถึงกับว่าจ้างคนให้ทุจริตข้อสอบ นับว่าละเมิดกฎ ทุกคนรวมถึงตัวข้า เมินเฉย ถือว่าไม่ต่างอะไรกับการทุจริต ท่านเองก็เมินเฉยต่อพฤติกรรมดังกล่าว ดังนั้น ท่านก็ไม่สมควรคุมสอบ อาจารย์ใหญ่โมโหมาก แล้วเข้ามาชี้หน้าด่าว่า โอหังอวดดี เจ้าชื่ออะไร ข้าจะเอาชื่อออก เขาจึงบอกว่าข้าน้อย เฟิงเฉินจิ้น แล้วอาจารย์ใหญ่ก็บอกให้เอารายชื่อมา ข้าอยากรู้ว่าเป็นคนมาจากตระกูลไหน แล้วผู้เข้าร่วมสอบก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องตรวจสอบหรอก เพราะว่าเขาคือเฟิงเฉินจิ้น ลูกชายของผู้ว่าเฟิง เมืองอินโจว แล้วอาจารย์ใหญ่ก็หน้าเปลี่ยนสี พร้อมกับบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ พวกเจ้าได้ยินหรือยัง เที่ยงตรงเป็นธรรม ไม่เห็นแก่ตัว กล้าทำกล้ารับ แล้วสั่งให้ตรวจสอบสนามสอบ แล้วก็ให้เริ่มสอบต่อได้ เมื่อการสอบจบลง เฟิงเฉินจิ้นได้ส่งกระดาษคำตอบ อาจารย์ใหญ่ได้พูดจาประจบประแจง แต่ว่าอาจารย์คุมสอบอีกท่านหนึ่ง ได้บอกว่าเหตุใดเจ้าจึงมีโพยข้อสอบ โพยนั้นถูกเขียนบนเสื้อของเขา เหวินซีนั้นเป็นคนเขียน บรรดาคนที่สอบต่างหัวเราะกันใหญ่ เฟิงเฉินจิ้นนั้นรู้ได้ทันทีว่าคนที่ทำก็คือเหวินปิน แล้วฉากก็ตัดมาที่เหวินซี บอกกับเฒ่าแก่เฉาว่าเขาดูที่นั่งผิด ทำให้ไม่สามารถช่วยผู้เข้าสอบได้ แต่เฒ่าแก่เฉากลับบอกว่าถ้าอย่างนี้งานที่มาจากสำนักอินช่าง เขาคงไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าผู้ว่าจ้างเขาก็คือหานเซิ่งจื้อ หัวหน้าสภาบัณฑิตแห่งอินช่าง แต่เหวินซีบอกว่าเรื่องนี้จะโทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้ติดตามทุกคนในสนามสอบถูกไล่ออกจนหมด แต่เฒ่าแก่เฉากลับบอกว่าผู้ติดตามทุกคนในสนามสอบก็คือคนของหานเซิ่งจื้อ แถมเจ้ายังไปกระตุกหนวดเสืออย่างเฟิงเฉินจิ้นอีก เหวินซีจึงบอกว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัย ณจวนตระกูลหาน พ่อของหานเซิ่งจื้อตำหนิลูกคนโตอย่างหานเซิ่งจื้อว่าแค่เรื่องง่ายๆอย่างนี้ยังทำพลาด แล้วตระกูลเราจะไปสู้กับตระกูลเฟิงได้ยังไง หานเซิ่งจื้อจึงเถียงพ่อว่าพวกไม่เอาไหน นั้นแค่รอบแรกก็ไม่ผ่านแล้ว พ่อของเขาจึงบอกว่าพวกไม่เอาไหนที่เจ้าว่าคือคนที่จะคอยสนับสนุนเจ้าให้เป็นคนใหญ่คนโตในอนาคตนะ ข้านั้นรับปากตระกูลเถียนเอาไว้แล้วว่าจะให้ลูกชายเขาได้เข้าสำนักอินช่างได้แน่ แต่เรื่องง่ายแค่นี้เจ้ายังทำพลาด แล้วอย่างนี้จะให้พ่อเอาหน้าที่ไหนไปสู้เขาได้ล่ะ แล้วพ่อของเขาก็ยังสอนอีกว่าเจ้าจะต้องเป็นใหญ่ในอินช่าง ถึงจะทำให้เป็นใหญ่ได้อย่างที่ข้าเป็นยังไงล่ะ มีฐานะและอำนาจ ณจวนผู้ว่าเฟิง เฟิงจี้ชางได้ถามลูกชายของเขาว่าที่เจ้าทำไปนั้นเพื่อให้ตัวของเจ้าเองได้รับคำชื่นชมจากผู้อื่นอย่างนั้นหรอ เฟิงเฉินจิ้นบอกว่าลูกแค่ทำไปตามที่เห็นสมควร พ่อของเขาจึงเตือนว่าเขาอย่าทำตัวโดดเด่น เพราะจะทำให้เป็นภัยต่อตัวเอง เฟิงเฉินจิ้นจึงบอกว่าที่ทำไปก็เพราะความเที่ยงธรรมรวมถึงอุดมการณ์ตอบแทนบ้านเมืองอย่างเสี่ยติ้งคุณ ถึงแม้เขาจะตายไปแล้ว แต่ว่าคำสอนของเขาก็ถูกค้นพบในสักวัน แต่ว่าพ่อของเขากลับบอกว่าอุดมการณ์ของเสี่ยวติ้งคุณมันผิดมหันต์ในสายตาทุกคน ทีหลังอย่าได้พูดถึงอีก ณหอสมุดมู่หลาน เฒ่าแก่เฉาได้ไล่ให้เหวินซีจากไปด้วยความจำใจ เหวินซีจึงต้องลาจาก แล้วก็จบไปแล้วนะครับในตอนที่ 1 ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และแอดมินขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ เป็นช่องเล่าเรื่องหลอน หนังผีซีรีส์สยองขวัญ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ